หัวใจ เวลาเท่านั้นจะก่อ
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Chain Drive ในตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดดำน้ำที่เกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ระหว่างทางที่จะไปถึงที่นั่น เราลองมาฟังกันครับว่าเพราะอะไรที่ทำให้ครูเจมี่เข้าประกวด Miss Scuba International ครับ
Miss Scuba เนี่ยเป็นเวทีที่ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีนางงาม จุดประสงค์ก็คือเอิ่มต้องเป็นนักดำน้ำชื่นชอบในกีฬาดำน้ำเพราะเราต้องเป็นคนโปรโมทกีฬาดำน้ำโปรโมทในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล แต่ก่อนที่จะมาเป็นครูสอนดำน้ำเนี่ยจะมีเป็นพิธีกรตามงานอีเวนต์เป็น เอ็ม ซี
อ้าวเหรอครับ
เพราะฉะนั้นในวงการเนี้ยก็จะพวกแบบ Pretty เอ็ม ซี ก็จะ รู้จักกันใช่แล้วก็ไปเห็น
Master of Ceremony เออ
Facebook ของเพื่อนคนหนึ่งที่เคยร่วมงานด้วยกัน เฮ้ย เขาไปร่วมประกวด Miss Scuba International อะไรคือ Miss Scuba International วะ อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าอินเทอร์เน็ตไป
อืม
search ข้อมูลหาว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ย ตอนช่วงที่เขาเก็บตัวเขาเก็บตัวที่สีปะดันที่เกาะมาบู แล้วก็ได้ไปดำน้ำที่สีปะดัน ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบแหล่งดำน้ำที่สวยที่สุดในโลก
อ๋อ
เฮ้ย นี่มันตัวเราอะมันเป็นโอกาสที่เราพลาดไม่ได้อะ
อืม
ต้องลงประกวดเวทีนี้ เราไปติดต่อปีนั้นใช่ไหม เขาก็บอกโอเค ปีหน้ามีอีก ปีหน้าถัดมา เราก็ติดต่อเขาไปอีกทีนึงว่าเออเริ่มหรือยังคะอะไรอย่างนี้ เขาก็ส่ง schedule มาให้ว่าเออจะทำอะไรเมื่อไหร่ คือตอนนั้นอยู่เดนมาร์ก
ไปทำอะไรอยู่เดนมาร์ก
อ้าว ไปเที่ยวค่ะ
อ๋อไปเที่ยว
ไอ้วันที่เขาเริ่มกิจกรรมแรกเนี่ย เป็นวันที่เรายังอยู่เดนมาร์ก เวรกรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพอจะมีแบบว่าเลื่อนอะไรหรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่ค่ะนี่ก็โอเค ก็เลยทำใจแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีต่อไปเราค่อยลงมาสามวันก่อนกลับ จากเดนมาร์กกลับมาไทย เอ๊ะ ได้ข่าวเขาเลื่อนกำหนดการประกวดออก ส่งข้อความไปเลยว่า เออ หนูจะกลับอีก สาม วันจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอก อ๋อ ช่วง สาม วันนั้นเนี่ย เขากำลังจะสอนผู้เข้าประกวดเป็น confined water ก็คือสอนในสระ เพราะว่าผู้เข้าประกวดคนอื่นเนี่ยยังไม่เคยดำน้ำมาก่อนจิมบอก อ๋อ หนูเป็นนักดำน้ำแล้วค่ะ หนูมี license แล้ว หนูไม่ต้องใช้ตรงนี้ อ๋อ งั้นได้ พอกลับมาจากเดนมาร์กเช้าวันต่อไปไปออดิชั่นเลย แล้วก็เข้ารอบ แล้วก็ชนะ Miss Scuba Thailand แล้วก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด
อ่า
Miss Scuba International ที่บาหลีแล้วก็ชนะ
อีก
Miss Scuba International
ก็เลยเป็น Miss Scuba International ประจำปี
ใช่
สองพัน
สองพันสิบสอง
สิบสอง ในระหว่างที่เราได้ตำแหน่ง Miss Scuba International เนี่ยหน้าที่หลักก็คือต้องประชาสัมพันธ์อย่างที่คุณเจมี่บอกเกี่ยวเรื่องของการดำน้ำที่อื่นๆของโลกเนี่ยครับมีโอกาสได้โปรโมทประเทศไทยไปด้วยไหมครับ
อืม อืม โหแน่นอนค่ะ ประเทศไทยเราก็ไม่ได้เป็นรองชาติไหนเลยนะ เรียกว่าติดอันดับ top top ของ Southeast Asia ที่นักดำน้ำทั่วโลกเลือกที่จะเดินทางมา ประเทศไทยก็เป็น หนึ่งใน destination ที่คนเลือกมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลที่แน่นเหมือนกันของแหล่งดำน้ำในประเทศไทย เพื่อที่เราจะแนะนำถูกว่าเลเวลไหนเหมาะกับอะไรฤดูไหนควรจะมาที่ไหน เพื่อที่เขาจะชื่นชอบ แล้วก็ได้ได้รับ memory ได้รับความทรงจำประสบการณ์ที่ดีๆ กลับบ้านไป เพื่อที่เขาจะได้อยากกลับมาบ้านเราอีก จะเอา regulator กลับเข้าปากใต้น้ำมันก็จะมีน้ำอยู่ตรง mouthpiece ใช่ไหมก็ต้องเคลียร์น้ำออกก่อน วิธีแรกเลยที่จะต้องทำก่อนคือเป่าเหมือนไอใส่อะ มันจะมีท่อน้ำจะออกมาจากท่อ วิธีสองเหมือนกันก็คือหายใจ เอา regulator ออกจากปาก เพราะฉะนั้นทุก skill ที่เรามีการเอา regulator ออกจากปากเนี่ยจะเป่าลมปุ๊บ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 เป็น bubble เพื่อที่จะให้ make sure เราไม่ไม่ได้กั้นหายใจ แล้วก็ใส่ regulator กลับเข้าไปในปาก ตรงตัว regulator มันจะมีปุ่มไล่น้ำเออใช้ปุ่มไล่น้ำแต่เวลาเรากดปุ่มไล่น้ำเนี่ยน้ำมันจะออกมา ตรงๆ มันก็จะให้เข้ามันจะเข้าปากได้ เพราะฉะนั้นใช้ลิ้นนะกั้น skill สุดท้าย
Clear mask
clear mask แต่แค่ครึ่งเดียวพอนะคะ ตอนแรกเราก็จะเอาน้ำเข้าหน้ากากจากข้างบน แค่ครึ่งเดียวพอ กด frame ของหน้ากากอะกับหน้าผากเรามองขึ้นมาข้างบน พร้อมกับหายใจออกยาวๆทางจมูก อากาศมันก็จะไปไล่น้ำออก แต่ระหว่างที่ยกเนี่ยหายใจออกทางจมูกตลอดเวลา
แล้วก็หายใจออกตลอดเวลา
ห้ามลืมเพราะไม่งั้นน้ำสวนกลับเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวสำลักน้ำโอเค
น่าจะทำได้
ก็ ได้อยู่แล้ว
และทั้งหมดที่ครูเจมี่บอกไปนั้นก็คือทักษะหลักของการดำน้ำนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ ผมจะได้ลงไปดำน้ำจริงๆ โดยที่ครูเจมี่จะคอยดูแลแบบตัวต่อตัวอีกด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ